สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็จะมาตามต่อนะครับกับสูตรสองตัวล่างนะครับ มีท่านผู้ชมขอมานะครับกับชุดนี้ เป็นชุดที่ออกตัวกลับนะครับ สองตัวล่างตรงนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามานะครับก่อนหน้านี้นะครับก็คือ แปดสามนะครับแปดสามแต่ว่าที่ตัดนะครับโดนตัดเพราะว่าเอาตามสูตรแต้มรวมนะครับแต้มรวมผิดนะครับงวดนั้น ผลรางวัลที่ออกสองตัวล่างแปดสามนะครับสูตรนี้เข้าตรงมา และก็งวดที่ผ่านมาสามสิบธันวาคมนะครับ สองตัวล่างออกสามหกนะครับก็มีคู่หกสามนะครับเข้ามาตัวกลับ ก็มีท่านผู้ชม ขอเข้ามานะครับว่าอยากดูต่อนะครับอยากตามต่อกับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามนะครับงวดนี้ว่าจะกลับมาเดิน ต่อจะมาออกตัวตรงหรือเปล่าหรือจะไม่มานะครับท่านผู้ชม ก็ ลองพิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทาง ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ ส่วนอนาคตนี่เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมา หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูล หรือว่าตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะออกตัวไหนก็คิดค้นหาวิธีหาแนวทางเอามาฝากกันเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามนะครับกับสูตรนี้ หลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา อันนี้เป็นของเก่านะครับหัว อันนี้ท่านผู้ชมยัง อันนี้เป็นงวด งวดแรกที่ลงนะครับ สิบหกธันวาคมนะครับ สถิตินะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดที่ออกเก้าสิบนะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเป็นตัวเลขสามตัวนะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกมาที่เก้าสิบนะครับหลักสิบ งวดที่สองได้หกเจ็ดแปดนะครับออกแปดสาม งวดที่สามได้หนึ่ง สอง สามนะครับออกสามแปดนะครับงวดที่สี่ได้เจ็ด แปด เก้าออกเก้า ห้า งวดที่ห้าได้สี่ ห้า หกนะครับออกห้า เจ็ดงวดที่หกได้หก เจ็ด แปดนะครับออกแปด สอง งวดที่ แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับได้แปด สามนะครับงวดที่ผ่านมานะครับที่เราลงไว้นะครับสี่ ห้า หกนะครับ ผลรางวัลที่ออก สาม หกนะครับ สาม หกอันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับแต่ว่าผิดนะครับจริงๆคือผิดนะครับ เข้ามาที่เลขเลขหกนี้ก็เป็นหลักหน่วยนะครับก็จริงๆถือว่าผิดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรหลักสิบ แต่เรามาลงเป็นคู่ชุดจับคู่ชุดแล้วก็ สลับกันหลักสิบสูตรหลักสิบมาหลักหน่วยหลักหน่วยมาหลักสิบนะครับ วันนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่ามันจะกลับมาออกตรงหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ที่เราจะมาดูกัน ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับ บวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งก็คือเลขห้า บวกกันแล้วก็จะเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไป ทีละหนึ่งแต้มเก้า ศูนย์นะครับ ได้แปด เก้า ศูนย์นะครับงวดต่อไปนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมค หก ห้านะครับ เป็นสูตรหลักสิบนะครับ งวดนี้ได้แปด เก้า ศูนย์นะครับจะมาไหมจะกลับมาเดินต่อนะหรือเปล่านะครับจะกลับมาออกตรงหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยสูตรนี้เข้ามางวดแรกนะครับจากงวดที่ออกเจ็ดเก้านะครับ เป็นตัวเลขสามตัวเหมือนกันได้เก้าศูนย์สองนะครับงวดแรกออกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามนะครับออกเก้าศูนย์ สองสามห้าออกแปดสาม แปดเก้าหนึ่งออกสามแปดครับ ห้าหกแปดนะครับออกเก้าห้า สี่ห้าเจ็ดนะครับออกห้าเจ็ด หนึ่งสองสี่ออกแปดสอง ศูนย์หนึ่งสามออกแปดสาม งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์หนึ่งสามนะครับผลรางวัลที่ออก สามหกนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยแต่เข้ามาที่หลักสิบนะครับเลขสามนะครับ งวดนี้จะกลับมา เดินตรงหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ ห้าโทษทีหกบวกแปดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสามนะครับ ได้เลขสาม เดี๋ยวก่อนนะครับดู หนึ่งสองสาม ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตร หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับหกแปดหลักสิบหลักหน่วยบนบวกด้วย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าคอหนึ่งก็คือห้าเก้าหนึ่งนะครับเลขห้า แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ดถูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสามนะครับได้เลขสาม ได้เลขสามนะครับตัวแรก บวกหนึ่งบวกสองนะครับ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ สี่บวกสอง ได้หกนะครับ ตัวแรกบวกหนึ่ง บวกสอง สามสี่หกนะครับ บวกหนึ่งบวกสองนะครับบวกหนึ่งบวกสอง หลักสิบ ได้ แปดเก้าศูนย์นะครับหลักหน่วยสามสี่หกเดี๋ยวเรามาจับคู่ดูนะครับ ของงวดนี้ เรามาลองจับคู่ดู หลักสิบ แปด เก้า ศูนย์นะครับหลักสิบ หลักหน่วย สาม สี่ หก จับคู่ ก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ หลักหน่วยสาม สี่ หก ทั้งหมดเก้าคู่ชุดเหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคู่แปด สาม แปด สี่ แปด หกนะครับ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะครับ จะมีคู่ไหน มาหรือไม่นะครับ ในเก้าคู่ชุดนี้นะครับถ้าเราเอาสูตรแต้มรวมหรือว่าสูตรคู่คี่นะครับมาตัดมาเลือกนะครับเดี๋ยว ลองดู สูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วนะครับเข้ามาที่แต้มเก้านะครับเป็น สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับแต้มรวม งวดนี้สองสูตรเทียบชนชนกันที่แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามนะครับถ้าเราเอาเฉพาะแต้มชนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับแต้มชนก็จะมีคู่แปด สามนะครับแต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสองมีนะครับแต่ไม่เป็นตัวชนเอาเฉพาะตัวชนนะครับอันนี้แต้มสี่ แต้มสอง แต้มสาม แต้มห้าไม่มีนะครับแต้มสาม แต้มสี่ไม่มีแต้มหกไม่มีนะครับ ก็จะมีชนกันอยู่สามคู่นะครับก็คือคู่ แปด สาม เก้า สี่ ศูนย์ สาม นะครับอันนี้คือชนตรงแต้มรวมนะครับหนึ่งแต้ม สามแต้มสามแต้มนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับชน ศูนย์ หนึ่ง สาม ทีนี้ถ้าเราลองมาคัดอีกนะครับจากสามสูตรสามตัวนี้นะครับ ว่าคู่ไหนที่เข้าสูตร คู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่หลักสิบ สูตรคู่คี่หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง สูตรคู่คี่หลักสิบล่างงวดนี้ได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด งวดที่แล้วเข้ามานะครับได้เลขหนึ่งเข้ามาที่เลขสามนะครับงวดนี้ได้เลขแปดเป็นเลขคู่นะครับ ได้เลขแปดเป็นเลขคู่ส่วน เลือกคู่คี่ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ของงวดที่แล้วได้เลขสองเป็นเลขคู่นะครับเข้ามาที่เลขหก ของงวดนี้ ได้เลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ ก็จะมี เข้าสูตรอยู่สองคู่นะครับ หลักสิบได้เลขคู่นะครับ หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับ ก็จะมีคู่แปด สามแล้วก็แล้วก็ศูนย์ สามนะครับที่ เข้าสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ สูตรแต้มรวมนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับจะมาไหม หรือตัวนี้อาจจะสลับอีกก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็น สี่ เก้า หรือเปล่านะครับอันนี้เราก็วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์กันดูตามสูตรนะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับจะมาตามนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับแต่ว่างวดที่แล้ว เข้ามาที่ตัวกลับนะครับงวดนี้ สามสูตรไปสามคู่นะครับที่ ที่ตรง ตรงแต้มรวมแล้วก็ ตรงสูตรคู่คี่สองคู่นะครับ หรือตัวนี้จะสลับก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับจะมาไหม ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ หรือใครจะรอนะครับท้ายๆนะครับ รวบรวมทุกสูตรมาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ดูไปเป็นสูตรสูตรก่อนนะครับที่เข้ามานะครับ เป็นชุดเป็น สูตรที่เข้ามา ส่วนภาพรวมก็จะโค้งสุดท้ายนะครับ จะมารวบรวมสรุปให้ดูเช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุก กำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ช่วงอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับอาจจะมาไลฟ์สดนะครับกับสูตร หลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ